ยี่สิบแปด สิงหา ปอปามาขายเหรียญ สวัสดีครับ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้พบกันในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปอปามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่ เก้าสิบ แล้วฮะ นี่คือรายการเหรียญที่ปอปานำมาแบ่งปันในคลิปนี้นะฮะ ก็ อืม มีไม่เยอะฮะ คลิปนี้มีไม่เยอะอะแต่ว่าเผื่อถูกใจใครหลายๆคนเนาะที่กำลัง รับชมคลิปทางช่องของปอปาอยู่อ่ะ อี พี นี้มีกันประมาณนี้นะฮะอ่ะให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอืม มาตกลงราคากัน <laughs> ประมาณนะฮะดูกันก่อนอ่ะดูกันก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหญิงและก็ชายทุกๆคนทุกท่านนะฮะสำหรับในคลิปนี้ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ดูเหมือนมีไม่เยอะฮะเหมือนมีไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันก่อนเลยเนาะที่ปอปานำเหรียญมาแบ่งปันฮะสำหรับใครที่เข้ามาเป็น อ่า เอฟ ซี เป็นผู้ติดตามเข้ามาขอแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปานะก็ฝากขอบคุณ ทุกทนทุกท่านเลยนะที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าเหรียญจากช่องของปอปาเนาะก็ขอบคุณมากฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาท พญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็มาเปิดงานฮะเปิดงานเลย วันนี้ฮะ เป็นสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ เขาเรียกว่าไม่มีขาแว่นนะท่านผู้ชมอ่ะไม่มีขาแว่นฮะเหรียญหนึ่งก็ อย่างที่รู้ๆกันอยู่ฮะสามสิบบาทฮะอ่ะเขายังขายยังซื้อกันอยู่ในราคาสามสิบบาทใครอยากได้ก็เรา ขึ้นหลายไว้ทางหน้าจอแล้วนะฮะติดต่อมาทางนี้นะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะ เอฟ ซี ฮะที่ที่มีอยู่นี้ก็ประมาณหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามกี่แถวเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นสภาพเหรียญสวยๆวิงๆกันเลยฮะสำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกฮะ อนาคตปอปาคิดว่ามีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ปอปาเอามาจัดเป็นแบบไม่คละวาระฮะถึงแม้ว่าจะไม่จบตรงสี่สิบเอ็ดวาระก็ตามแต่ก็อย่างน้อยๆฮะใครที่ชอบสะสมเหรียญสองบาทที่ระลึกนะฮะ ก็ยัง ยังคงพบเจอจากช่องของปอปานะทีละห้าวาระเจ็ดวาระสามวาระอะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะเราก็ พยายามทำฮะพยายามทำแบบไม่คละวาระมาให้ด้านบนนะท่านผู้ชมมีอยู่สอง สี่ หก แปดวาระฮะแปดวาระไม่ซ้ำเรารู้สึกว่าจะมีกันอยู่สองแถวฮะแปดวาระไม่ซ้ำประมาณนี้เนาะอ่ะแปดวาระไม่ซ้ำใครอยากได้นะฮะใครอยากได้แล้วก็มาแถวล่างไม่มั่นใจว่าเหรียญละเท่าไหร่เอ่ยครับเนี่ยไม่ซ้ำวาระ
ไม่ซ้ำสิบบาท
ราคาเหรียญละสิบบาทท่านผู้ชมไม่ซ้ำวาระนะฮะ ไม่ซ้ำวาระเนาะก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะแล้วก็อ่ะรู้สึกจะมีอยู่แปด แปดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองแถวนะฮะอ่ะงงไหมงงกับปอปาหรือเปล่า <laughs> แปดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองแถวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้เจ็ดวาระท่านผู้ชม เจ็ดวาระไม่ซ้ำเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่สอง มีอยู่สี่แถวท่านผู้ชมสี่แถวสองสี่หก เจ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่อีกสี่แถวฮะแล้วก็มีหกวาระไม่ซ้ำอีกหนึ่งแถว อ่ะถ้าใครงงแล้วใครยังไงก็รีกลับไปดูรีกลับไปฟังปอปาบรรยายเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็มีอ่าแปดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองแถวเจ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สี่แถวแล้วหกวาระไม่ซ้ำมีอยู่หนึ่งแถวอ่ะปอปาทวนให้ดีกว่าเนาะ ประมาณนั้นนะฮะต่อมาฮะรู้สึกว่าท่านผู้ชมมาคลิปนี้ปอปาจะมาขายของเป็นชุดนะฮะก็ประมาณนั้นก่อนเนาะอ่ะ สิบบาทสองสีที่ระลึก ทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระวันนี้ปอปาจัดมาได้หามาได้อยู่ที่ราวๆสอง สี่ หก เจ็ดวาระเท่านั้นเองท่านผู้ชมเจ็ดวาระไม่ซ้ำฮะเรามีกันอยู่
ห้าชุด
แป๊บ ประมาณห้าชุดท่านผู้ชมนะเจ็ดวาระไม่ซ้ำสภาพเหรียญก็คะเข้ากันไปนะอ่ามีแบบสวยวิ่งวิ่งแล้วก็มีอาจจะตกเกรดไปกว่านั้นนิดนึงอ่ะประมาณนั้นนะเรามีกันอยู่ห้าชุดสำหรับสอง สี่ หก เจ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่ห้าชุดนะใครอยากได้ก็ ติดต่อมาทางไลน์หน้าจอฮะน้องเขาก็รออยู่แล้วนะฮะเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะใครเร็วใครได้เนาะประมาณนั้นอ่ะท่านผู้ชมฮะยังติดมาก็คือเหรียญของพระคินีเธอฮะประมาณนี้เนาะเราก็ รู้สึกช่วงนี้จะเข้ามาบ่อยฮะมีสองมีอยู่หกเหรียญฮะอ่ะคลิปนี้ปาปาขายให้เหรียญละแปดสิบบาทไปซะเนาะไปพร้อมตลับไหวไหม
อืม
เนาะ
อืมไป แกเฉพาะอี
ประมาณนั้นเฉพาะ
พีนี้นะ
อี พี นี้นะฮะนะปอปาให้เฉพาะ อี พี นี้นะฮะ ย้ำเสมอกับสินค้าเหรียญในช่องของปอปานะฮะราคาจะไม่แน่นอนอ่ะ เท่ากับว่าคลิปนี้ปอปาไปพร้อมตลับปอปาลดให้ถึงเหรียญละ ยี่สิบบาทฮะจากเดิมก็คือหนึ่งร้อยบาท ปอปาปอปาเชื่อว่าท่านที่ชอบสะสมเหรียญเนี่ย ยังไงก็ต้องชอบเหรียญใหม่เรื่องราคาไม่น่าจะมีปัญหานะฮะเพราะว่าก็ไม่ใช่เกินเลยไปถึงหลักหมื่นหลักพันนะเพียงแต่ว่า ราคาหนึ่งร้อยบาทพร้อมตลับให้ท่านผู้ชมเป็นสภาพเหรียญใหม่แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมถึงแม้ว่าจะไม่ติดอันดับหนึ่งก็ตามแต่ว่าปอปาเชื่อมั่นในนักสะสมนะท่านผู้ชมฮะเหรียญใหม่ดูเมื่อไหร่ก็สวยการสะสมเหรียญก็แน่นอนฮะเนาะก็ประมาณนั้นโอเคเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะ ต่อมาเป็นเหรียญตระกูลครุฑห้าบาทฮะของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราที่ปอปาเคยทำไว้นะ วันนี้เราก็ยังมี เอฟ ซี นั้นเข้ามาเข้ามาจับจองกัน อืมก็หลายคนพอสมควรหลายท่านพอสมควรสามแถวบนนะท่านผู้ชมหนึ่งแถวอ่ะเดี๋ยวดูกันหนึ่งแถว สองแถว ดูทันเปล่าฮะดูทันเปล่าสามแถวสามแถวบนฮะ ราคาที่ปะปาเคยทำไว้ชุดละ
สองห้าศูนย์
สองร้อยห้าสิบฮะ
ผ่านใช้
ไปพร้อมตลับสภาพนี้นะท่านผู้ชมนะอ่ะสภาพนี้ วันนี้สภาพเหรียญสวยให้ท่านผู้ชมนะก็ ช่องประปานั้นขึ้นอยู่นะฮะขึ้นอยู่กับนักสะสมที่ส่งมาแบ่งปันให้นะฮะ ใครที่รับไปก่อนแล้วหากว่าได้สภาพไม่ขนาดนี้ก็อย่าไปน้อยใจนะปอปานะก็รับรับของมาจากนักสะสมอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ชุดละสองร้อยห้าสิบฮะสามแถวบนสามแถวบนเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะฮะผ่านการใช้งาน ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าผ่านการใช้งานก็มีหลายสภาพท่านผู้ชมนะ ก็มีหลายสภาพด้วยเอาฮะแต่ว่าเหรียญสวยท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะต้นแบบนี้ก็คือเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม โอเคนะเป็นเหรียญที่ใครหลายๆคนอยากได้ของแท้ไปสะสมอ่ะเรามีกันอยู่สามแถวชุดสามชุดนะฮะชุดละสองร้อยห้าสิบบาท กลับกันท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรามาดูด้านล่างอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะ อันนี้เป็นสภาพผิวที่ค่อนข้างจะบอกงี้ท่านผู้ชมอันนี้ผ่านใช้น้อยมากผ่านใช้น้อยมากแล้วก็มาถึงเหรียญที่แทบจะไม่ผ่านใช้ เข้าใจความหมายที่ว่าปาพูดท่านใช่ไหมท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนั้นฮะสามเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะดูอ่ะเนาะดูเอา เนี่ยผ่านใช้น้อยมากท่านผู้ชมโอเอ่อปัจจุบันมาเนี่ยปอปาคิดว่าอืมก็หาพบเจอได้ค่อนข้างไม่ง่ายนักนะสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑ เก้าเหลี่ยมโอเคเนาะประมาณนี้นะฮะอ่ะผ่านใช้น้อย แทบจะไม่ผ่านใช้สภาพผิวอยากให้ท่านผู้ชมเห็นของจริงนะฮะอ้าวสภาพผิวผ่านใช้น้อยแล้วก็แทบจะไม่ผ่านใช้เรามีให้กันอยู่สามชุดนะฮะ เรามีให้กันอยู่สามชุดเอาง่ายๆว่าสามชุดล่างนั้นสภาพผิวดีกว่าสามชุดด้านบนโอเคนะท่านผู้ชมอ่ะให้ดูก่อน แน่นอนท่านผู้ชมฮะราคาก็ไปตามสภาพผิวของเหรียญฮะชุดนี้เท่าไหร่เอ่ยครับผ่านใช้น้อยกับ นะนะแทบจะไม่ผ่านใช้เลยด้านล่างเนี่ยแต่ปะปาอยากจะบอกว่าผ่านการใช้งานน้อยดีกว่า
สามห้าศูนย์
สามร้อยห้าสิบท่านผู้ชมนะ เอาง่ายๆว่าราคาสูงกว่าด้านบนประปาทิ้งอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะดูตรงนี้สามร้อยห้าสิบ ตรงนี้ สามร้อย
สองร้อยห้า
อ่ะสอง สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสภาพผิวผ่านการใช้งาน ง่ายๆเลยว่าเอายกตัวอย่างเกรดนะเป็นเกรดสามอันนี้ประปาตั้งมาเองนะอ่ะเกรดสองฮะ เกรดสามนั้นสองร้อยห้าสิบเกรดสาม สามร้อยห้าสิบ
มีเกรดหนึ่ง
อ่ะถ้ามีเกรดหนึ่งนี่โดนห้าร้อยแน่นอนท่านผู้ชมถ้าเกรดหนึ่งท่านผู้ชมเหรียญเดียวก็ห้าร้อยแล้วใช่ไหมโอปาว่าไม่ได้หรอกนะถือว่าโชคดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ เนี่ย ป.ปลาจะบอกเลยนะว่าเหรียญเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสภาพแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะ สวยมากๆฮะเหรียญนี้ก็ อ่ะผ่านการใช้งานน้อยเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะยังดีเราเห็นเราเห็นเหรียญเราติดต่อได้เราเห็นเหรียญนะฮะฉะนั้นก็บางครั้งก็ถือว่าจ่ายระดับนี้ก็ยังโชคดีที่ติดต่อเจ้าของเหรียญได้เลยได้ประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะก็ง่ายๆว่าแถวด้านบนสามแถวบนสองร้อยห้าสิบ สามแถวล่างสภาพผิวสวย สามร้อยห้าสิบฮะสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบถ้างงยังไงก็มาคุยกับน้องแอดมินนะนะปอปาก็ปอปายังงงเลยประมาณนั้นโอเคเนาะก็จบแล้วนะฮะสำหรับตระกูลครุฑห้าบาทของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าท้ายที่สุดจบแล้วท่านผู้ชมนะก็เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะฮะก็เป็นที่ระลึกธรรมดาหรือไม่ก็เป็นเหรียญที่ระลึกที่อยู่ในตระกูลของเจ็ดสิบสองวาระที่จริงท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลนั้นก็มีนะแต่ปาปาก็ยังไม่ได้ไม่ได้จำแนกแจกจ่ายความรู้ตรงนั้นไปช่วยเนาะก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะก็เป็นอันนี้ ตรงนี้จะเป็นสองพระองค์ท่านผู้ชมสองพระองค์นะฮะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งช่องปอปาได้มาจัดทำเป็นเหรียญสองพระองค์สองพระมหากษัตริย์อยู่บนหน้าเหรียญตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่หนึ่งบาทมายันยี่สิบบาทแล้วนะฮะปัจจุบันวันนี้ ปอปาทำแล้วก็โชคดีที่มี เอฟ ซี เข้ามา จับจองแล้วก็ขอแบ่งปันไปฮะเหรียญนี้ไปพร้อมตลับนะท่านผู้ชมสองพระองค์คลิปที่แล้วปอปาไม่ลืมฮะปอปาขายให้ในราคาสี่สิบห้าบาท
เพราะว่าเป็นคลิปเดียว
เป็น อีพีนั้นคลิปนี้จะปอปาขอตั้งราคาขึ้นเป็นห้าสิบบาทอย่างที่ขอไว้นะท่านผู้ชมนะฮะ
ปกติ ไม่ใช่ขึ้นมันเป็นราคาปกติอยู่แล้ว
โอเคนะฮะ นะเป็นราคาที่จะมาตรฐานอยู่แล้วนะท่านผู้ชมโอเคเนาะใครคิดว่า ไม่ตำหนิเรื่องราคาก็ลองดูนะสำหรับนักสะสมเนี่ยปอปาคิดว่าไม่เหนือบาปกลัวแรงสำหรับท่านอ่ะสองพระองค์ฮะสองพระมหากษัตริย์เหรียญละห้าสิบบาทถ้าเป็นย่อยๆอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
สี่สิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
ไปพร้อมตลับตลับนี่เราแถมนะฮะสี่สิบบาทแต่วันใดปอปาขาดตลับไม่มีตลับก็สี่สิบบาทจำ คำของปอปาไว้ดีนะครับปอปาจะพูดเป็นคนพูดสองคำเสมอฉะนั้นก็ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคนะ ปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่เก้าสิบ ได้มาถึงตอนอวสานแล้วสำหรับคลิปนี้วันนี้ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้กราบขอบคุณทุกๆคนทุกท่านที่กำลังติดตามช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้แล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับหลายๆคอมเมนต์ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญฝากขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญจากช่องของปอปาโดยเฉพาะ ใครหลายๆท่านหลายๆคนที่มาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆก็แนะนำตัวกับน้องแอดมินนิดนึงว่าเออหนูผมเป็น อ่า เอฟ ซี ที่จะมาขอแบ่งปันเหรียญแต่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรประมาณนั้นหรือว่าติดตามช่องของปอปาไว้ก็ โอเคพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็น้องทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ